สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการรายทึกบันทึกรายการค้าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม โจทย์บอกว่าจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์เป็นเงินสด โดยบันทึกรายการที่เมนูลงรายวันครั้งนี้ จ่ายค่าน้ำประปาได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ หนึ่งสองแปดเจ็ด เป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าไฟฟ้าได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ แปดเก้าแปดสอง เป็นเงิน สามพันหนึ่งร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าโทรศัพท์ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ สามแปดเก้าสี่ เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท บวกภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะทำการบันทึกรายการค้าโดยการเข้าไปที่ ระบบบัญชีแยกประเภท กดปุ่ม Workflow กดที่ลงรายวัน เลือกเป็น พี ซี สมุดรายวันจ่าย กดโอเค ตัวนี้จะมีรายการหนึ่งรายการที่เราเคยคีย์ไปนะคะ จะกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่ม วันที่ลงบัญชีเราจะใส่เป็นวันที่ สองห้าศูนย์หนึ่งห้าแปด ลงมาที่รายละเอียดเราจะพิมพ์เป็นค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ โทษนะคะ เป็นจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เสร็จเรียบร้อยเราจะไปที่ข้างบนนะคะ เอฟ เจ็ด ลิงก์ กดเพิ่ม ตรงนี้นะคะ เราจะเลือก พี เอ็น วี พี ไอ เอ็น วี underscore พี อาร์ โอ ดี กดเลือก ประเภทเอกสารเราจะใส่จุดแล้วกด Enter จะเลือก พี อาร์ นะคะ เอ้ย บี อาร์ นะคะ ลงมายังเลขที่อ้างอิงจะใส่เป็น หนึ่งสองแปดเจ็ด มายังเจ้าหนี้ เราจะใส่จุด แล้วกด Enter เราจะเลือก เอส ศูนย์ ห้า เจ้าหนี้สาธารณูปโภค กดเลือก ลงมายังยอดเงิน แวต จะใส่เป็นจำนวน สองพันหนึ่งร้อย ประเภทหนึ่ง อัตรา แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอด แวต หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เสร็จแล้วจะกด เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึกค่ะ ต่อไปเราจะทำรายการเพิ่มอีกนะคะ เรากดปุ่มเพิ่ม เลือก เหมือนเดิมค่ะ ประเภทเอกสารใส่จุดกด Enter ในที่นี้เราจะเลือก บี อาร์ กดเลือก เอกสารอ้างอิงจะใส่ แปดเก้าแปดสอง ลงมายังเจ้าหนี้ใส่จุดและกด Enter เลือก เอส ศูนย์ ห้า เจ้าหนี้สาธารณูปโภคเหมือนเดิมค่ะ มายังยอดเงินก่อน แวต เราใส่เป็นจำนวนเงิน สามพันหนึ่งร้อย ประเภทที่หนึ่ง กด เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึก ต่อไปเราจะเพิ่มอีกหนึ่งรายการ กดเพิ่ม รายการนี้เราจะเลือกมาที่ พี ไอ เอ็น วี ดี underscore S E R V กดเลือก ประเภทเอกสาร ใส่จุดกด Enter เลือก บี ยู บี วี นะคะ เจ้า เอ่อ ขอโทษค่ะ เลขที่เอกสารอ้างอิงจะใส่เป็น สามแปดเก้าสี่ ลงมายังเจ้าหนี้จะใส่จุดและกด Enter เลือก เอส ศูนย์ ห้า เจ้าหนี้สาธารณูปโภค ลงมายังยอดเงินก่อน แวต จะเป็นจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาท ประเภทที่หนึ่ง ขอโทษนะคะ กดเลขที่ แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึกค่ะ ต่อไปเราจะเพิ่มอีกหนึ่งรายการนะคะ กดเพิ่ม กดไปที่ พี ที เอ เอ็กซ์ underscore สามห้าสาม เลือก ประเภทเอกสารใส่จุด กด Enter เลือก เอ็กซ์ แอล เลขที่อ้างอิงเราจะใส่เหมือนค่าโทรศัพท์เป็น สามแปดเก้าสี่ มายังเจ้าหนี้จะใส่จุดกด Enter เลือก เอ็กซ์ ขีดศูนย์ห้า เจ้าหนี้สาธารณูปโภค ลงมายังประเภทเงินได้นะคะ เราจะพิมพ์เป็น ค่าโทรศัพท์ จำนวนเงิน หนึ่งพันสองร้อย อัตราภาษี สามเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วเราจะกด เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึกค่ะ แล้วก็จะมีรายการค้า สี่ รายการแล้วนะคะ ต่อไปเราจะกดที่ปุ่มซาวหน้าลิงก์นะคะ ระบบจะถามว่าให้เครื่องรวมยอดลงบัญชีจากเอกสารหน้าลิงก์ให้ เราจะกดปุ่ม Yes ค่ะ เสร็จปุ๊บนะคะ เอ่อ รายการนี้เราจะเงินสดเราจะไม่ได้คีย์เงินสดนะคะ เราจะเปลี่ยน เราจะลบจากเงินสดเป็นค่าน้ำจำนวนเงิน สองพันหนึ่งร้อย รายการที่สองเป็น ค่าไฟฟ้า จำนวน สามพันหนึ่งร้อย รายการที่สามเป็น ค่าโทรศัพท์ ค่าโทรศัพท์ หนึ่งพันสองร้อย รายการที่สี่นะคะ จะลบออกเป็น ภาษีซื้อ จำนวนด้านเดบิต สี่ร้อยสี่สิบแปด รายการที่ห้านะคะ จะเป็นภาษีหัก ณ ที่จ่าย จำนวนด้านเครดิต สามสิบหก บาท สามสิบหก รายการที่หก เป็นเงินสดนะคะ จำนวนด้านเครดิต หกพันแปดร้อยสิบสอง บาท ส่วนรายการที่เจ็ดเราจะลบออกนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำการบันทึกกด เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึกค่ะ อ๋อ ขอโทษทีนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ลบตัวเลขตรงนี้เสร็จแล้วเราจะทำการกด เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึก เราจะถามว่าให้เครื่องลิงก์หมายเลข voucher ให้ไหม เรากด Yes ค่ะ แล้วจะกลับมายังหน้าที่ให้บันทึกรายการเพิ่มเติมนะคะ แต่เราไม่บันทึกเพิ่มแล้ว เราจะกดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ กด Yes ค่ะ แล้วก็จะมีบันทึกรายการขึ้นมาอีกหนึ่งรายการเป็นจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะ เมื่อเราไม่ทำบันทึกรายการเพิ่มแล้วเรากด Escape เพื่อออกค่ะ กด Cancel ค่ะ ค่ะ ขอจบรายการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ